สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ไอเวสไทยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D กันนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับข้อครั้งนี้ก็จะมาเล่นในโหมดอีเวนต์กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้สำหรับใครที่ผมจะบอกกับคุณผู้ชมให้ทราบว่าช่วงนี้ผมก็มีสอบกันเลย อาจจะลงคลิป late หน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงวันเสาร์ที่เนี่ยผมอาจจะลงคลิปแบบบ่อยนะ แต่ว่าช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมก็อาจจะแทบไม่ได้ลงคลิปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ฝากถึงสำหรับคนติดตามมาใหม่แล้วก็คนปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมก็จะเล่นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ผมครั้งนี้จะมาเล่นในโหมดอีเวนต์โหมดอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอีเวนต์โหมดเนี่ยในครั้งนี้ก็จะเปลี่ยน map ก็จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Pixel Star ครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูเป็น part ที่หนึ่งก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเก่าๆได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตอนอื่นๆที่ผมเคยรีวิวอาวุธปืนที่ ผ่านมาแล้วนะครับก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับครั้งนี้ก็จะมาเล่นในโหมดเป็นน่าจะเป็นตัวละครหนึ่งมีคนเขาบอกว่า มีตัวละครสุดท้ายอ่ะยังไม่เคยเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองให้คุณผู้ชมได้ดูตัวเป็นตัวอะไรนะครับคือตัวละครสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวละครระเบิดใช่ไหมโอเคจัดไปนะครับ ตามคำขอ คือ รอบนี้เนี่ยผมจะลองใช้ตัวละครระเบิดดีกว่าเอาเดี๋ยวทำไมแบบปืนไม่โผล่วะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าแบบ เน็ตเริ่มแบบหายไปเลยอะ บางทีก็เน็ตล่มเลยนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวทำไมดูครับ เปิดมาปุ๊บ โอเคมาสักที มันเพิ่งโหลดอยู่ โอ้โหปืนเนี่ยเอากระตุกเข้าไปกระตุกกระตุกเฮ้ย นินจาต้องระวังด้วย ดุม เฮ้ย วางกับดักระเบิด เรียบร้อยโอ้โห ตุบตุบอุ้ยเอาล่วงแฮะกับดักระเบิด โอเคเฮ้ยระวังกับดักระเบิดอย่านะผมรู้ไม่รู้ว่ากับดักใครผมปาระเบิดเมื่อกี้นะ วางกับดักระเบิด ตูบ ไม่ตายเฮ้ย skill ระเบิดก็ถือว่าใช้ได้นะนั่นไงว่าแล้วมีที่มามีฝ่ายตรงข้ามใช้จริงๆด้วย เอาละ skill ที่สองเฮ้ยไอ้นินจา วางกับดักระเบิด อย่ามาไอ้นินจาอยู่ไหนนินจา โน่นแหละนินจาเหยียบดีแน่จริงก็เหยียบดี ตูบไกลเกินเอาของแถมอีกอันนึง อ้าวเป็นไงเรียบร้อยโดนกับดักระเบิด เอาละ เอาเพิ่งระเบิดติดตาม ตูบอ้าวครั้งนี้จะเล่นสายระเบิดนะ part ที่แล้วผมได้เล่นเป็นปืนกลแล้วก็มีอัศวินแล้วก็ตัวเนี้ยตัวพ่นไฟแต่ถือว่ามันอื่นนะข้อเสียคือแบบ มันจะเดินช้านะข้อเสียมันก็จะเดินช้าอยู่ดี วางกับดักระเบิด ตูบ 1 2 3อดอึดวะแฮะ ตัวละครมีตัวไหนบ้างอะไม่มีครั้งนี้ก็มาเล่นตัวละครระเบิดดีกว่านะมี2ตัวผมจะเล่นตัวละครนี้เหมือนเดิม มีตัวละครบินได้ แต่ว่า part ที่แล้วผมเล่นน้อยไปเพราะฉะนั้นเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยครับว่าเสียงข้างนอกมันเหมือนจะมีฟ้าแบบฝนตกนะครับนั่นแหละอันนี้คือความสามารถของระเบิด ตุ๊บ ไม่ตาย ไม่มาไม่ drop ตัวละครอื่นก็ยังก่อนกันแล้วกัน พลังเลือด200ครับดูความสามารถคือตัวละครเนี้ยเลือด200นะจากที่ดู แต่เกาะไม่มี กับดักระเบิด ตุ๊บ นี่วิธีใช้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ๆยิงเปล่าๆมันก็ไม่ work นะ ต้องใช้เล่นแบบของแปลกๆด้วย เป็นทางไม่ตาย เฮ้ย กับดักระเบิด ไม่ตาย เฮ้ยตัวไฟตัวไฟตัวไฟ กับดักระเบิด นี่เอามั่งกับดักระเบิดไม่ทำงาน นบไม่ drop ระเบิด เอาละครั้งนี้เล่นตัวละครนี้ไปเรื่อยๆนะ ตามคำขอ แต่ part ต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้มาเล่นหรอกนะ จะรู้ติดตาม ตูบ เฮ้ย กับดักระเบิด ตูบอ้าวสวยงามนี่สายฟังกับดักระเบิดแนะนำตัวละครนี้เลย เดี๋ยว หาเลือดก่อนหาเลือดเก็บก่อนไม่มี drop โน่นโน่นโน่นเจอเลือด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  นี่วิธีใช้กับดักพื้นไม่ใช่อยู่ๆเอามาใช้วางติดพื้นนะมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ ตอนนี้แต้มแล้วก็30 ต่อ 26วางกับดักระเบิด นี่คิดดูเหมือนสภาพเล่นเอาวีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใครเคยเล่นแบบอารมณ์แบบนั้นเลยนี่นะครับวิธีใช้ กับเก็บมาเก็บมา ขอบคุณครับเฮ้ยสไนนี่แน่สไนเหรอสไน นี่เฮ้ยตัวระเบิดเอ้ยตัวนี้ต้องใช้ ระเบิดติดตามนะถ้ามันอยู่ข้างบน อย่าใช้ปืนนี้ยิงเด็ดขาด ไม่มีตัวละคร drop อัศวินเล่นไปแล้วนะ part ที่1สายระเบิดต้องเล่นให้ดูเลย เดี๋ยวแต้มละมันเดี๋ยวจะแพ้แหละ ต้องดูทางไหนทางไหน กับดักระเบิด เฮ้ย โนนโนนโนนโอ้โหยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง เราต้องวางกับดักระเบิดแล้ว ปีนบนซะหน่อย เฮ้ย ตู้ ตัวไม่มีเกาะมันถือว่า one shot นะ อ้าวถ้าเกิดค่ายเจ้าหัวนะป๊อปบิดจ้าค่ายตัวพ่นไฟปุ๊บป้อมมันจะไม่ทำงานเลยนะครับ กับดักระเบิดตู้ โอ้โหโกงสุดแล้ว skill ขว้างระเบิด <coughs> ไม่ใช่วางกับดักเล่นๆนะเอาไว้ไปชิดตัวได้ มา เล่นหนักระเบิดใช่ไหม ของแท้มาให้ ชนะ yes เอาละทีนี้ก็ไปเล่นตัวละครอื่นบ้างนะเอาละตัวละครนี้ เปลี่ยนตัวละครบ้าง นบมีคนหยิบไอเวรกรรมงั้นเอาตัวไหนดีไหมเนี่ย ตัวนี้ก็เล่นไปแล้ว ผมว่า skill ตัวนี้โกงสุดนะไปดูเลยเอาตัวนี้อย่างนี้ก็ได้สุ่มตัวละคร ไอตัวกับดักระเบิดต้องระวังด้วย นี่เนี่ยทุบ snipe นี่เฮ้ย ดินจาทุบนี่ทุบโดนทุบต้องโดนทุบตีกันไว้ก่อน เดี๋ยวทำมาปุ๊บกันไว้ก่อนกันตาม <laughs> ทุบ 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 เอาตัวระเบิดอีก โอเคตัวละครนี้กลับมาเล่น perfect ตัวละครนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นแบบเต็มๆนะก็เลยมาเล่นอีกรอบหนึ่ง ความสามารถของตัวละครนี้คือแบบมีปืนระเบิดปล่อยมีสามารถปล่อย jetpack แล้วก็พึ่งระเบิดติดตัวนะ แต่ข้อดีคือแบบจรวดมันดูดีแต่เดี๋ยวต้องอยู่ที่สูงๆใช่ไหมได้เลย เฮ้ยบินกับบินยิงกันดินี่เนอนี่เอาลงทวนเสียบ อยู่บนได้เปรียบ ตู้ ยิงก็ไวนะข้อดีคือจรวดยิงก็อยู่ไวก็จริง แต่ damage ไม่รู้ว่าโดนกี่ทีดับนะ ถ้าไม่ใส่เกราะไม่รู้ว่าโดนเท่าไหร่นะ เฮ้ย มันเฮ้ยหายตัว บินขึ้นและบินขึ้นและ ตีไม่โดนโอ้โหโอ้โหนินจาไปไหนแล้ว เฮ้ย snipe นี่ไหนหนึ่ง สอง สองทีดับ เดี๋ยว skill พึ่งระเบิด นะเอา นี่ไงเรียบร้อยสองทีดับไม่ใส่เกราะโดนสองทีดับ skill ปล่อยระเบิด พึ่งระเบิด ทำงาน บินขึ้นบินขึ้น ตูบโจมตี พึ่งติดตาม บินสูงสูง โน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  ไม่ถึงอีกนี่ แบบนี้ก็แนะนำนะใช้ที่ใครที่ชอบแบบแนวแบบบินบินเนี่ยตัวละครนี้เลย อันนี้โปรโมทตัวละคร นี่หนึ่งสองเรียบร้อยสองทีดับ จะไม่ตายนะตอนเนี้ย บินบินขึ้นบินขึ้น สวัสดีครับอยู่นี่โหตัวนี้อึดสามสองและสามสี่ สี่ทีดับ นี่อยู่บนครับ นี่แน่ ตัวนี้อึดตัวนี้อึดเหรอ reload กลับ เฮ้ยโดนดูดดูดดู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 กลับกลับกลับดึงดูดถอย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 กลับถอยกลับอย่ามาใกล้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 บินบินหนีบินหนีบินหนีเลยครับ เอาไอ้ snipe แน่จริงก็ยิงดิตัวระเบิดตายซะ นี่พึ่งระเบิด เอาดิ นี่เรียบร้อยเป็นไงครับลุมโดนลุม ตุ๊บไอตัวพ่นไฟตายเรียบร้อย <laughs> เป็นไงครับ เฮ้ยไอตัวจรวดเดี๋ยวบินไม่ได้บินไม่ได้ หนึ่ง สองไม่ตายตัวนี้มันอึด หาร้านเล่นตัวละครนี้นะ ตามคำขอเลยครับ แล้วก็แมปสุดท้ายก็คือผมจะใช้ตัวละครอะไรก็ได้นะ บิน skill บินบินหนี อยู่บนครับอยู่บน ตูบ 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 เรียบร้อยตายซะ หนึ่งสอง โอ้ย แลกกันคิว มีตัวละครแม่เปลี่ยนไหมไม่มี โอเค ถือว่ากันเจ้าแล้วนะเจ้าแล้ว บินขึ้นหนีเครื่องระเบิด พ่นไฟตูบตุ้ม ตูบโจมตีโอ้โห double kill หลบเอายิงไม่พลาดยิงไม่โดนอีก หนึ่ง โอ้โหสอง สองทีดับส่วนใหญ่นะตัวละครเนี้ยค่าตัวเนี้ยสองทีดับ อัศวิน โคสตัวนินจาด้วยกัน นินจาเล่นน้อยนะ part ที่หนึ่งงั้นก็มาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง อุ้ยโมตกอีกคอเสียคือแบบวิ่งโคตรไปแต่ตก โอเค เอา snipe ดิเดี๋ยว snipe มันก็ถือว่าแบบดีนะ ตัวนี้เล่นกับมันเดิมก็ได้ ต้องเล่นแบบท้าทายหน่อยโค้ชวัน หรือชื่อไทยคือผู้ถูกเลือก ตัวผู้ถูกเลือกใช่ไหม skill หายตัว วันดาวกระจาย อยากกระตุกนี่คนไทยเริ่มกระตุก วันดาวกระจาย โหเล่นตัวนี้คอนที่สุดคิดว่าตัวนี้ยากนะเล่นยากอยู่ โจมตีแบบถึงแม้ก็จะไวก็จริงแต่ว่าแบบ damage อะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนี้ก็ผมจะสรุปตัวละคร6ตัวว่าตัวไหนที่ดีที่สุดนะก็เลยแบบจัดอันดับเลยก่อนจะจบคลิปนี้ สัก3ยกนะ อันนี้ก็เหลืออีกยกสุดท้าย ถือว่าคิวได้เยอะนะใช้ได้ตัวละครทั้งหมดที่ได้เล่น อันนี้ก็ยกสุดท้ายนะครับ2ยกนี้ก็ถือว่าชนะติดต่อเนื่องเลยนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจ จบถ้าเกิดเล่นจบรอบยกที่3ปุ๊บก็ถือว่าผมขอสรุปทุกตัวเลยว่าแบบตัวไหนที่ดีที่สุดแล้วก็ตัวไหนที่แบบติดอันดับน้อยที่สุดว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว โหเล่นยากสุดหน้าตัวเนี้ย มีคนเขาบอกว่าตัวนี้ตัวละครเล่นยากใช่ไหมโอเคลองดูแล้วกันตัวละคร เล่นยาก หายตัวนี่นะฟัน สับ สับ ตายยากจังวะเนี่ย โอ้ หายตัว ดาวกระจายโอ้โหไม่โดนอีก อะไรวะ โดนเต็มๆแล้วเนี่ย โจมตีโอ้โหโคตรอึด ดูคิวแทบไม่ได้มีอะไรเลย อะไรกันเนี่ยเอาโดนจริงๆด้วย ถึงข้อดีคือมันจะโจมตีดาวกระจายมันก็ถือว่า damage พอได้อยู่นะ damage พอได้ถ้าโดนเต็มตัว แต่พลังน้อยมาก ปาดาวกระจายนี่ไงปิดฉากด้วยแบบดาวกระจาย หายตัว ปาดาวกระจายตีกลับ ซับเข้าไป ซับ กี่คิวเนี่ยคิวเดียวโอเสียดายฮะ โอเคเดี๋ยวประมาณสัก2 นาทีเปลี่ยนตัวละครบ้าง ดินจาเล่นยากมาก ผมขอบอกไว้เลย ไหนวะ ลบนี่แน่ สับ ตีมุนนพุ่งกลับ หายตัว เจ้ากระจาย ไม่ตาย สับ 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 ดาวกระจายนี่โอ้โห ปิดท้ายโดยดาวกระจายบ่อย โอเคมีตัวไหนพอใจบ้างเนี่ยตัวปืนกลแล้วกัน ถือว่าเล่นทุกตัวแล้วนะ จากที่ได้ดู ผมจะบอกสรุปว่าตัวไหนที่แบบระดับ A ถึงแบบไม่ดิตั้งแต่ F ถึงจนถึง A เลยนะไม่ก็ S เลย ว่าตัวไหนที่ดีควรเล่น ตัวไหนที่ไม่ดีก็อย่าเล่นดีกว่า ตัวละคร อัศวินตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สามารถฮิวไปเรื่อยๆนะข้อดี ฮิวตลอด มีโบโลทอปด้วย ต้องขอไปด้วยนะครับว่าฝนตกเนี่ยก็เลยช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลด้วยนะครับใครสำหรับใครที่มีแบบมีเหรียญปึ๊บโอเค นี่ วิธีใช้ตัวละครนี้ บางตัวละครเล่นได้นะเอ้ยเดี๋ยวอัศวินต้องถอยก่อนถอยเกียร์หนีตัวนี้มันตีแรง อ้าวเดี๋ยวมีปืนเหมือนกันฆ่าปืนเดียวกันดิ ฮิว ไม่ทัน มีสไนยังไม่ได้เล่นเลยดีว่าในคลิปนี้ โอเคตัวนี้มันเล็งเป้าหมายได้ เรียบร้อย headshot Molotov ฮิว คนไฟตีโจมตีโคตรแรง เอาสวินก็ได้ เดี๋ยวเอาสวินเล่นไปแล้วนี่หว่า เหลือแค่ตัว snipe กับปืนกลดีกว่า แต่ปืน snipe ผมเล่น part ที่แล้วนะก็ตัวผ่านโอเคตัวละครนี้ เอามาด่วนเลยด่วนเลย โอเคมาแล้วกลับมาแล้ว นี่ต้องเล่นแบบมือ snipe ใครที่ชอบ snipe ต้องแบบ ควรแม่นับตัวนี้สามารถแบบเกี่ยวขบวนได้นะไปที่สูงๆได้ ไปอยู่สูงๆนี่ไงเรียบร้อยนี่วิธีการใช้ตัวละครนี้ โอ้ยเดี๋ยวได้ต้องซูมยิงได้ มันกันบาฮะ โอ้ย ไม่โดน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 อีกโอ้โหมีคนเล่น snipe แล้ว ตอนนี้ก็เหลือ10-20 วินาทีนะ รอบนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า2 part ก่อนก็ชนะติดกับต่อเนื่องเลย รอบนี้ถือว่าแพ้แบบ ให้ดูเลยนะครับ นี่ headshot ได้ จบตัวละครโอเคเล่นทุกตัวเรียบร้อยนะถ้าไม่มีอะไรถ้าเปิดมีอะไรเสริมอีกก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผู้ชมเอาละครับก็ผมขอสรุปตัวละครทั้งหมดว่า6ตัวเนี้ยที่ผมได้เล่นนะควรไหนตัวละครไหนที่ควรเล่นดีสุดหรือแบบบางตัวละครไม่แนะนำเล่นนะก็มาพูดกันต่อเลยครับ เอาละครับก็ถึงช่วงเวลาสรุปตัวละครทั้งหมด7ตัวในโหมดของ Pixel Star ว่าแบบมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวละครแรกนะครับก็มีชื่อว่า Execution นะครับหรือชื่อไทยคือเพชฌฆาตนะครับพลังเลือด200เดี๋ยวก็จะตัวละครนี้จะเน้นสายแบบ เล็งเป้าหมายศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแบบเพิ่มเกราะ สามารถเพิ่ม Regeneration แล้วก็มีทั้งปืนแบบเอกลักษณ์คือแบบปืน AK นะครับแล้วก็ปืน ระเบิดโมโลทอฟด้วยนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือแบบ ตัวละครเนี้ยถ้าเกิดว่าเลือดเราเหลือน้อยใช่ไหมตัวเนี้ยสามารถเพิ่มฮิวได้ตลอดนะแต่ว่าข้อเสียคือการ cooldown มันก็ถือว่าดานะการใช้ medkit นี้ ตัวละครนี้ผมให้อยู่ระดับดีเลยนะครับ ต่อมาแล้วครับตัวละครที่2ก็มีชื่อว่า Cyber Knight นะครับชื่อไทยคืออัศวินแบบหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้จะเน้นสายแบบ ความแบบ อึดนะครับแบบอึดทนทน พลังเลือดก็1ก็แค่300นะครับชุดเกราะพลังเกราะ200ตัวนี้จะเน้นสายแบบดึงดูดศัตรูโจมตีแบบประชิดเท่านั้นนะครับ เป็นสายแทงตัวโยงจากที่ผมได้เล่นมาใน part ที่1นะครับ ความคิดส่วนตัวเนี่ยคิดว่านะตอนแรกนะผมจะให้อยู่ระดับโคตรดีนะแต่ว่าข้อเสียคือแบบ มันเน้นสายโจมตีก็เลยให้อยู่ระดับดีนะ ให้อยู่ระดับดีเลย โอเคต่อมานะครับตัวละครที่3ก็มีชื่อว่า VALK นะครับตัวนี้จะเน้นสายระเบิดพลังเลือด200 ดีการใช้ตัวละครนี้อยู่จากที่สูงใช่ไหมแล้วก็มีการปล่อยพึ่งระเบิดแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่พื้นที่แคบๆเนี่ยตัวละครนี้มันถือว่าแบบเสียเปรียบไหมก็แบบถือว่าพอได้นะ แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวเนี้ยเราพอเล่นได้อยู่ให้อยู่ระดับกลางนะแต่ part ที่2ในตอนที่ผมเล่นอ่ะมันอยู่พื้นที่โล่งๆอ่ะมันถือว่าดีมากแต่ถ้าเกิดเป็นแบบอื่นที่เป็นผมเล่น part ที่1อ่ะตัวละครเนี้ยแทบแบบมันอาจจะ พอเล่นได้นะก็อยู่ระดับกลางไว้ก่อน โอเค ต่อมานะครับตัวละครนี้ เป็นตัวละคร ตัวมูซานายนะครับเป็นตัวละครผู้หญิงเป็น Gumbo Queen หรือชื่อไทยคือแบบราชินีลูกอมนะครับตัวละครนี้จะเน้นสายยิงแบบ ระยะไกลนะครับแต่ถามว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือการยิงศัตรูปุ๊บมันถือว่าดีนะมีปืนตะขอมีปืนเอ็กซเรย์ด้วยแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือการยิงศัตรูแบบยิงหัวมันถือว่า one shot ทุกตัวนะยกเว้นมีบางตัวละครที่เป็นอึดสายแทงอ่ะตัวเนี้ยมันแทบแบบไม่ตายนะ ก็ให้อยู่ระดับ กลางเลยนะครับ ให้อยู่ระดับกลาง ต่อมาครับตัวละครที่5 Chosen One หรือชื่อไทยคือผู้ถูกเลือกนะครับตัวนี้จะเน้นสายแบบ Stalker หรือชื่อไทยแบบเป็นแบบ assassin นะเป็นพวกแบบ stealth kill อันนี้ตัวละครนี้สามารถแบบโดดสูงได้แล้วก็มีการปล่อยดาวกระจายแล้วก็สามารถล่องหนได้นะครับตัวนี้จะ จากที่ผมได้เล่นใน part ที่2เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรตัวละครที่ผมแบบไม่ถนัดแล้วก็เล่นอาจจะ ลำบากสำหรับผมนะ คือผมเนี่ยให้อยู่ตัวละครเนี้ยอยู่ระดับพอได้แต่ผมว่าพอเล่นได้อยู่นะ อันนี้หากว่ามีตัวละครในสักตัวเหนืออยู่เนี่ย คุณแนะนำใช้ตัวละครนี้ไปเลย ต่อมาครับตัวละครที่6ตัวละครนี้มีชื่อว่าแม็กซ์นะครับตัวละครนี้จะเป็นสายแบบหัวสว่านเลยนะครับเป็น engineer พลังเลือด200ชุดเกราะก็150แล้วก็เพิ่มเกราะแบบเร็วขึ้น ตัวละครนี้เป็นอะไรที่ผมโคตรชอบนะการวางป้อมปืนแบบสามารถยิงศัตรูตัวที่สูงๆมันบินได้จริง part ที่1บอกเล่นโคตรมันมากตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแหละ แล้วก็ OP นิดนึงนะแล้วก็ สิ่งที่ผมชอบคือแบบการจะปล่อยนิวเคลียร์ใส่ศัตรูถ้าเกิดโดนเป็นหมู่มันถือว่าแบบพอได้นะแต่ผมชอบป้อมปืนมากเป็นอะไรที่โคตรดี โคตรดีมาก ต่อมาครับก็ตัวละครสุดท้ายก็มีชื่อว่า Good Old Boomer นะครับ ตัวละครนี้จะเป็นสายแบบระเบิดอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เล่นล่าสุดนี้มานะครับจากความเมื่อสักครู่นี้ พลังเลือดก็200อันนี้เป็นเล่นแนวกับดักระเบิด มีพึ่งติดตามนะครับส่วนตัวคิดว่านะตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบ ตอนแรกนะที่ผมชอบกับดักพื้นระเบิดไม่จำเป็นต้องวางกับดักพื้นก็ได้นะแต่ว่าแบบตอนแรกผมให้ตัวละครเนี้ยมันอยู่ระดับกลางใช่ไหมแต่ว่า ผมจะให้อยู่ระดับดี โอเค ถือว่าทั้งหมดมีการสรุปตัวละครที่ผมแบบ ให้เห็นดูเป็นตัวอย่างนะครับผู้ชมแต่ว่าสำหรับ ท่านผู้ชมคิดว่าอาวุธแต่ละ ความสามารถของตัวละคร 7 ตัวเนี้ยคิดว่าให้ดูระดับไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคก็จบกันนะครับสำหรับ map ของ Pixel Star ใน part นี้น่าจะเป็นตอนจบของแบบอีเวนต์นี้นะครับหากว่ามีอีเวนต์อื่นเนี่ยผมจะเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเหมือนกันตามคลิปด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกับในคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ